เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่แหละครับผมมาทันเวลาอยู่แล้วนะครับนายแบบของผมครับผมจบสวยๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้รถตู้หัวจรวด หลังคาเตี้ยครับเพื่อนๆ ทำความสูงที่2 นิ้วครึ่งครับ ซูเปอร์ โอเคนะครับมันจำอยู่แล้วนะครับผม ผลงานสร้างสรรค์ให้สำหรับรถตู้มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ทำความสูง2 นิ้วครึ่งครับ เพื่อนๆดูที่รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับเป็น ลงตัวนะครับการขับขี่ดี ดี นะโอเคนะครับเพื่อนๆชมที่มุม camber นะครับผมตอนนี้ มุม camber นี้ดีมากนะครับตั้งศูนย์นี้ลงตัวง่ายมากนะครับเพื่อนๆยางที่จะใส่ได้ก็คือยางเดี๋ยวน้องวันลงมาทางนี้ก่อน นะครับ ยางที่ใส่ได้เป็นยาง235/70หรือ75 R15 นะครับก็ลงตัวแบบสวยๆเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวดูเนื้องานกันเลยครับเอามาอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นี่เลย ปีกนกปรับองศานะครับเป็นงานที่เราถนัดแล้วก็สร้างสรรค์ให้สำหรับรถตู้หัวจรวดนะครับผม ชิ้นงานรับประกันคุณภาพเลย นะครับดีเยี่ยมนะครับแข็งแรง นะครับตั้งศูนย์ง่ายมากนะครับ โอเคข้างหลังได้อะไรบ้างครับวันนี้นี่เลย เป็นตรงเตงหลังครับนี่ ตรงเตงหลังให้ความสูง นะครับแบบ หนึบๆนุ่มๆเลย นะครับประมาณนี้ชุดคิดดีๆของเรา อ่ะมาขอบคุณครับหน่อยเร็ว